เรารักก็เพราะพระเจ้าทรงรักเราก่อน สื่อมวลชนเสียงสันติ สื่อแห่งการประกาศสันติสุข พบกับท่านในรายการ ปันรัก Sharing Love
สวัสดีครับคุณผู้ฟังกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในรายการปันลัก Sharing Love ครับและยังคงอยู่กับผมเอ็มนิรันดร์จันทจรครับรับหน้าที่ในการดำเนินรายการเช่นเดิมและนี่คือหนึ่งรายการที่จะแบ่งปันสาระดีๆพร้อมกับคำหนุนใจนะครับที่จะช่วยให้คุณผู้ฟังดำเนินชีวิตด้วยสติปัญญาด้วยความหวังและกำลังใจนะครับซึ่งเนื้อหาก็จะทำให้ผู้ที่ได้รับฟังมีทั้งทัศนคติแง่คิดหรือว่ามุมมองที่ถูกต้องในการอยู่ร่วมกันในสังคมด้วยไม่ว่าคุณผู้ฟังจะเป็นคนทั่วไปที่มีความสมบูรณ์ด้านร่างกายสติปัญญาหรือว่าจะเป็นผู้พิการผู้สูงอายุที่อยู่ในสังคมด้วยครับคุณผู้ฟังครับ รายการปันลัก Sharing Love ตอนที่แล้วนะครับผมได้พูดคุยกันไปเกี่ยวกับการดูแลผู้สูงอายุหรือว่าผู้สูงวัยครับซึ่งผู้สูงอายุหรือว่าผู้สูงวัยก็อย่างที่กล่าวกันไปนะครับก็เป็นบุคคลที่เป็นที่เคารพรักของลูกหลานนะครับเป็นร่มโพร่มไทรของทุกคนในครอบครัวลูกหลานก็ควรเอาใจใส่ท่านด้วยความรักด้วยความเข้าใจนะครับถึงแม้ว่าสังคมไทยในปัจจุบันก็จะกลายเป็นสังคมเมืองที่หลายคนเนี่ยต้องใช้ชีวิตกันอย่างเร่งรีบนะครับแข่งขันกับเวลาโดยเฉพาะคนวัยทำงานอย่างลูกหลาน อาจจะทำให้ไม่ค่อยมีโอกาสได้ดูแลผู้สูงอายุที่อยู่ที่บ้านนะครับแต่ว่าอย่างที่ผมกล่าวไปครั้งที่แล้วว่าสุภาษิตหนึ่งนะครับที่กล่าวว่าสายน้ำไม่คอยท่าการเวลาไม่คอยใครดังนั้นนะครับลูกหลานทุกคนก็ควรที่จะตระหนักถึงคุณค่าของเวลาและก็หาโอกาสในการปรนนิบัติดูแลท่านให้ดีที่สุดนะครับเพื่อให้ท่านมีสุขภาพกายและสุขภาพใจที่ดีมีความสุขมีสุขภาพชีวิตที่ดีตามวัยด้วยนะครับเพื่ออยู่กับลูกหลานให้นานที่สุดครับ คุณผู้ฟังครับ ด้วยความสำคัญของผู้สูงอายุวันนี้นะครับรายการของเราจึงนำข้อมูลเกี่ยวกับการดูแลผู้สูงอายุมาฝากกันเช่นเดิมสำหรับหัวข้อในวันนี้นะครับนั่นก็คือดูแลผู้สูงวัยอย่างไรให้สุขกายสบายใจตอนที่สองครับ เนื้อหาจะครบรสและก็เข้มข้นแค่ไหนนั้นต้องรอติดตามรับฟังหลังจากบทเพลงนี้ครับ
ฉันยังจำเสมอที่เธอเคยบอกกับฉัน คิดแล้วยังตื่นตันเกินอธิบาย นึกถึงคำคำนั้นทุกวันที่ห่างกันไป เหมือนมันเป็นโยงใยที่ส่งถึงกัน ไม่ว่าเราจะโชคดีหรือบางทีที่ร้องไห้ ต่างคน สนใจจะฟัง เพราะว่าในชีวิตเรื่องจริงมันต่างจากฝัน ฝันไม่เคยมีวันที่เจ็บช้ำใจ มีผู้คนอยู่รอบกายเหมือนไม่มีไม่เห็นใคร แต่ใจใจฉันยังมีเธอ คืนที่ไร้แสงไฟ วันที่ใจมัวมน ขอเพียงใครสักคน ห่วงใยกัน วันที่เสียน้ำตา วันที่ฟ้าเปลี่ยนผัน เธอก็ยังมีฉันอยู่ทั้งคน ฝนที่ตกทางโน้นหนาวทั้งคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว ยังนอนดึกอยู่ใช่ไหม เธอพร้อมไปหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง คืนที่ไร้แสงไฟ วันที่ใจมัวมน ขอเพียงใครสักคน ห่วงใยกัน วันที่เสียน้ำตา วันที่ฟ้าเปลี่ยนผัน เธอก็ยังมีฉันอยู่ทั้งคน ฝนที่ตกทางโน้นหนาวทั้งคนทางนี้ ยังอยาก ได้ยินทุกเรื่องราว เธอลำบากอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เพราะฝนที่ตกอยู่ทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว เธอลำบากอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เธอยังขาดอะไรไหมเธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เธอยังมีฉัน อยู่ทั้งคน
ไม่ว่าจะเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นขอให้เราเองที่จะห่วงใยและก็เล่าเรื่องราวให้กันฟังได้เสมอนะครับหนึ่งบทเพลงผ่านพ้นไป กลับเข้าสู่รายการปันลัก Sharing Love กันนะครับ และก็ผลิตโดยทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่ยังคงอยู่ด้วยกันตรงนี้ในหัวข้อดูแลผู้สูงวัยอย่างไรให้สุขกายสบายใจตอนที่สองครับโดยมีผมเอ็มนิรันดร์จันทจรเป็นผู้ดำเนินรายการ คุณผู้ฟังครับผู้สูงอายุตามคำจำกัดความขององค์กรสหประชาชาติก็หมายถึงผู้ที่มีอายุตั้งแต่หกสิบปีขึ้นไปนะครับ สำหรับประเทศไทยของเราก็ได้มีการกำหนด นิยามของผู้สูงอายุอย่างเป็นทางการนะครับตามพระราชบัญญัติผู้สูงอายุเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ครับโดยผู้สูงอายุเนี่ยก็หมายถึงบุคคลที่มีอายุตั้งแต่หกสิบปีขึ้นไปครับคุณผู้ฟังและก็มีสัญชาติไทยซึ่งในปัจจุบันสังคมไทยของเราเนี่ยก็นับได้ว่าเป็นสังคมของผู้สูงอายุแล้วนะครับเนื่องจากว่ามีผู้สูงอายุมากกว่าร้อยละสิบตามเกณฑ์ขององค์การสหประชาชาติและนอกจากประชากรผู้สูงอายุจะมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นแล้วนะครับยังมีแนวโน้มอายุยืนนานขึ้นอีกด้วยนะครับเพื่อเป็นการแสดงถึงคุณค่าของผู้สูงอายุให้กับคนทั่วไปได้ตระหนักนะครับว่าตลอดชีวิตที่ผ่านมาผู้สูงอายุได้สร้างคุณประโยชน์และก็ความดีงามไว้อย่างมากมายกับสังคมองค์การสหประชาชาตินะครับก็ได้มีการกำหนดให้ทุกวันที่หนึ่งตุลาคมของทุกปีครับเป็นวันผู้สูงอายุสากลหรือว่า International Day of Older Persons นั่นเองนะครับ จากเนื้อหาโดยสรุปของตอนที่หนึ่งนะครับหากคุณผู้ฟังพลาดในการติดตามรับฟังคุณผู้ฟังสามารถติดต่อเข้ามาที่เสียงสันติได้ครับทางทีมงานของเรามีความยินดีที่จะส่งมอบรายการย้อนหลังให้คุณผู้ฟังได้ติดตามรับฟังกันนะครับก่อนที่จะก้าวเข้าสู่วัยของผู้สูงอายุนะครับหรือเมื่อเราต้องการที่จะดูแลผู้สูงอายุนะครับสิ่งที่ควรเตรียมตัวนั่นก็คือสามด้าน นั่นก็คือด้านร่างกายจิตใจและก็สังคมครับรวมไปถึงการดูแลผู้สูงอายุแบบองค์รวมด้วยซึ่งในครอบครัวของเรานะครับต้องช่วยกันดูแลเอาใจใส่ผู้สูงอายุทั้งในเรื่องของปัจจัยสี่ได้แก่อาหารเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยและก็การดูแลสุขภาพครับคุณผู้ฟังการรักษาพยาบาลรวมถึงการดูแลให้ครอบคลุมทั้งทางด้านร่างกายและก็จิตใจด้วยครับซึ่งเป็นการดูแลผู้สูงวัยแบบองค์รวมโดยจะยึดหลัก ห้า อ ในการดูแลผู้สูงอายุนะครับซึ่งรายละเอียดในตอนที่แล้วเนี่ยผมก็ได้นำเสนอไปทั้งหมด สาม อ นั่นคือ อ อาหาร อ ออกกำลังกายและ อ อนามัยครับ วันนี้รายการของเราจึงจะนำเสนออีกสอง อ ที่เหลือครับคุณผู้ฟังนั่นก็คือ อ อารมณ์และก็ อ อดิเรก ช่วงหน้าครับหลังจากจบบทเพลงนี้เราจะกลับมาฟังเนื้อหาสาระกันครับ
บทความที่ฉันได้เขียน มาจากบทเรียนที่เธอเคยเรียน วาจาที่ฉันเอ่ยไป มาจากอารมณ์ที่เธอผ่านเจอ เพียงการเดินทางเพียงหนึ่งสัปดาห์หนึ่งเดือนหนึ่งปีมันมีความหมายทำให้เติบโตเรียนรู้เข้าใจได้มากกว่า การเดินทางของฉันและเธอคือการเรียนรู้การเรียนรู้ของเราสองคนคือความเข้าใจเธอเข้าใจและฉันเข้าใจก็ทำให้เรามั่นใจ การเดินทางของฉันและเธอคือการเรียนรู้การเรียนรู้ของเราสองคนคือความเข้าใจเธอเข้าใจและฉันเข้าใจก็ทำให้เรามั่นใจ ในสิ่งนั้น สิ่งที่เราเรียนรู้ ส่งเสริมตัว
การก้าวเดิน เรื่องราวที่เราเผชิญ อยู่ที่เราเข้าใจมันไหม เพียงการเดินทางเพียงหนึ่งสัปดาห์หนึ่งเดือนหนึ่งปีมันมีความหมายทำให้เติบโตเรียนรู้เข้าใจได้มากกว่า การเดินทางของฉันและเธอคือการเรียนรู้การเรียนรู้ของเราสองคนคือความเข้าใจเธอเข้าใจและฉันเข้าใจก็ทำให้เรามั่นใจ การเดินทางของฉันและเธอคือการเรียนรู้การเรียนรู้ของเราสองคนคือความเข้าใจเธอเข้าใจและฉันเข้าใจก็ทำให้เรามั่นใจ ในสิ่งนั้น ในความรัก การเดินทางของฉันและเธอคือการเรียนรู้การเรียนรู้ของเราสองคนคือความเข้าใจเธอเข้าใจและฉันเข้าใจก็ทำให้เรามั่นใจ การเดินทางของฉันและเธอคือการเรียนรู้การเรียนรู้ของเราสองคนคือความเข้าใจเธอเข้าใจและฉันเข้าใจก็ทำให้เรามั่นใจ ในสิ่งนั้น ในความรัก ในความรัก
กลับเข้าสู่รายการปันลัก Sharing Love กันต่อนะครับ ซึ่งผลิตรายการโดยทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่ ยังคงอยู่กับผมเอ็มนิรันดร์ครับ รับหน้าที่ในการดำเนินรายการกันเช่นเดิมครับ และวันนี้อยู่ในหัวข้อ ดูแลผู้สูงวัยอย่างไรให้สุขกายสบายใจตอนที่สอง อย่างที่กล่าวกันไปนะครับคุณผู้ฟัง การดูแลผู้สูงวัยก็มีหลากหลายรูปแบบ และก็ในส่วนของการดูแลแบบองค์รวมนะครับ ก็มีห้าออยู่ด้วยกัน นั่นคือออาหาร อออกกำลังกาย ออนามัย ออารมณ์ และก็ออดิเรกครับ สามอแรกเนี่ยได้พูดกันไปแล้วในตอนที่หนึ่งครับคุณผู้ฟัง เรามาต่อกันที่อที่สี่และอที่ห้าครับ นั่นก็คือออารมณ์ ฝึกควบคุมอารมณ์นะครับ ความรู้สึกนึกคิดของตนเอง ทำความรู้จักและก็เข้าใจตนเองถึงการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติจากวัยที่เพิ่มขึ้นด้วย ปล่อยวางกับเรื่องต่างๆ ให้ได้มากที่สุด ไม่ยึดติดกับสิ่งเดิมๆ มองโลกในแง่บวก ทำจิตใจให้ร่าเริง ยิ้มแย้มแจ่มใส ไม่เครียด เพื่อให้ชีวิตที่เหลืออยู่อย่างมีความสุขและก็มีสุขภาพที่ดีนะครับคุณผู้ฟัง และก็อสุดท้าย นั่นก็คือออดิเรกครับ สร้างคุณค่าให้กับตนเอง โดยการที่หางานอดิเรกที่ตัวเองชื่นชอบนะครับมาทำ เช่นการปลูกต้นไม้เลี้ยงสัตว์ เข้าร่วมชมรมต่างๆของสังคม หาโอกาสพบปะสังสรรค์กับเพื่อนรุ่นเดียวกันเป็นครั้งเป็นคราวไปนะครับ ช่วยเหลือให้คำปรึกษาและก็ให้คำแนะนำแก่ลูกหลาน หรือว่าคนรอบข้างครับ การได้ทำกิจกรรมต่างๆแบบนี้ก็จะทำให้ผู้สูงอายุไม่เหงา เกิดความอบอุ่นและก็รู้สึกถึงความมีคุณค่าในตนเองด้วยครับ คุณผู้ฟังครับ อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าผู้สูงอายุก็มีความเสื่อมโทรมทางด้านร่างกาย และก็มีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคภัยต่างๆมากมายตามมาด้วย ซึ่งเมื่อเกิดโรคต่างๆก็อาจจะทำให้เป็นอุปสรรคในการดำเนินชีวิตครับ และก็อาจจะทำให้ผู้สูงอายุติดบ้าน ไม่อยากออกไปที่ไหน ซึ่งก็มีทั้งผู้สูงอายุที่ติดบ้าน และก็ผู้สูงอายุที่ติดเตียงนะครับ ซึ่งนับว่าเป็นสิ่งที่ต้องการการดูแลเป็นพิเศษจากผู้ดูแล และก็คนรอบข้างด้วยครับ เรามาดูเนื้อหาในตรงนี้กันนะครับคุณผู้ฟัง นั่นก็คือการดูแลผู้สูงอายุที่ติดบ้านนะครับ นั่นหมายความว่าเป็นผู้สูงอายุที่เคลื่อนไหวได้ แต่อาจจะมีความลำบากหรือว่าติดขัดนะครับในการเคลื่อนไหว หรือว่าทำสิ่งต่างๆ ซึ่งผู้ดูแลเนี่ยควรอำนวยความสะดวกให้กับผู้สูงอายุมากที่สุดนะครับในการเคลื่อนไหวเพื่อทำกิจวัตรต่างๆ เช่น การติดราวจับในห้องน้ำ หรือว่าพื้นที่ที่มีความลาดชัน รวมไปถึงวางสิ่งของให้เป็นระเบียบนะครับ ไม่วางละเกะละกะ และก็จัดเตรียมยาที่ถูกต้องและเหมาะสมนะครับ อ่า อย่างการติดฉลากยาให้ละเอียด ตั้งนาฬิกาปลุกในโทรศัพท์มือถือเพื่อเตือนเวลารับประทานอาหารแบบนี้เป็นต้นนะครับ ทำได้ง่ายๆเนาะ การดูแลผู้สูงอายุติดเตียงครับ อันดับต่อมา ก็คือผู้ดูแลเนี่ยจำเป็นจะต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องของแผลกดทับ โดยการหมั่นพลิกตัวเปลี่ยนท่านอนของผู้ป่วยทุกๆสองชั่วโมงครับ การขับถ่ายควรหมั่นดูแลและก็ให้ความสำคัญในเรื่องของอ่าการอำนวยความสะดวกนะครับ เรื่องของความสะอาดและก็ความเปียกชื้น อาหารควรเป็นอาหารที่ย่อยง่ายด้วย ลดภาวะท้องอืดท้องผูก รวมไปถึงการทำกายภาพบำบัดของผู้สูงอายุนะครับ ที่ต้องนอนติดเตียงให้ถูกต้องเหมาะสม เพื่อป้องกันไม่ให้ ข้อต่อต่างๆนั้นติดขัดนะครับ คุณผู้ฟังครับสำหรับความรู้และก็คำแนะนำข้างต้นนี้ผมก็หวังว่าอาจจะเป็นประโยชน์นะครับหวังว่าจะเป็นคู่มือและก็การดูแลผู้สูงอายุด้านต่างๆด้านร่างกายด้านจิตใจ ที่คุณผู้ฟังสามารถนำไปปรับใช้กับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายปู่ย่านะครับที่สูงอายุเนี่ยหรือว่าสูงวัยเพื่อความสัมพันธ์ของครอบครัวที่ดีด้วยนะครับและเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีสมวัยของผู้สูงอายุนะครับทั้งหมดนี้คือเนื้อหาในรายการตอนที่สองครับนั่นก็คือการดูแลผู้สูงวัยอย่างไร ให้สุขกายสบายใจซึ่งมีทั้งหมดสองตอนนะครับหากคุณผู้ฟังต้องการอยากจะฟังรายการทั้งสองตอนย้อนหลังเพื่อความครบ และก็สมบูรณ์ของเนื้อหาสามารถติดต่อมาได้ที่ทีมงานเสียงสันตินะครับทีมงานของเราก็จะส่งมอบรายการย้อนหลังไปให้คุณผู้ฟังได้ฟังด้วยขอขอบคุณข้อมูลดีๆนะครับจากโรงพยาบาลยันฮีครับและนี่คืออีกหนึ่งบทเพลงความหมายดีๆเช่นกันที่ผมอยากจะส่งให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันครับ
ทีละก้าวหนึ่ง วันละนิดหนึ่ง แม้วันนี้ยังไม่ถึง ปลายทางที่หวังไว้ อาจยังมืดมน จนไม่มั่นใจ จากจุดนี้จะพบอะไร จะสุขทุกข์ร้ายดีสักเท่าไร แต่อยากจะขอ ขอให้ลูกเดินตามเรื่อยไป จ้องมองรักที่ยิ่งใหญ่ โดยไม่หวั่นไหวไปกับอะไร ข้างทางและอยากจะขอ ให้ชีวิตลูกวันต่อวัน ก้าวเดินติดตามพระองค์ผู้เดียวเท่านั้น อย่างวางใจเชื่อฟัง จริงๆ บางครั้งหัวใจ หวั่นไหวเหลือเกิน เส้นทางที่เดินอยู่นั้น จะผ่านไปยังไง หลายครั้งที่กลัว และไม่มั่นใจ จาก จุดนี้จะพบอะไร จะสุขทุกข์ไรดีสักเท่าไร แต่อยากจะขอ คอยลูกเดินตามเรื่อยไป จ้องมองรักที่ยิ่งใหญ่ โดยไม่หวั่นไหวไปกับอะไร ข้างทางและอยากจะขอ ให้ชีวิตลูกวันต่อวัน ก้าวเดินติดตามพระองค์ผู้เดียวเท่านั้น อย่างวางใจเชื่อฟัง จริงๆแค่อยากจะขอ คอยลูกเดินตามเรื่อยไป จ้องมองรักที่ยิ่งใหญ่ โดยไม่หวั่นไหวไปกับอะไร ข้างทางและอยากจะขอ ให้ชีวิตลูกวันต่อวัน ก้าวเดินติดตามพระองค์ผู้เดียวเท่านั้น อย่างวางใจเชื่อฟัง จริงๆ
บุตรทั้งหลายจงเชื่อฟังบิดามารดาของท่านในองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะว่านี่เป็นเรื่องถูกต้อง จงให้เกียรติบิดามารดาของเจ้า นี่เป็นบัญญัติข้อแรกที่มีพระสัญญากำกับด้วย เพื่อเจ้าจะไปดีมาดี และมีอายุยืนยาวบนแผ่นดินโลก
คุณผู้ฟังครับ จงให้เกียรติแก่บิดามารดานะครับหรือว่าจงนับถือบิดามารดาเป็นหนึ่งในบทบัญญัติสิบประการนะครับซึ่งพระเจ้าได้ประทานให้กับชนชาติอิสราเอลนะครับผ่านทางโมเสส จากบัญญัติดังกล่าวนี้นะครับผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังก็จะเป็นแนวทางให้ทุกๆท่านนะครับ เมื่อเราให้เกียรติแก่บิดามารดาหรือว่า ดูแลผู้สูงวัยในบ้านนะครับหรือว่าพ่อแม่เนี่ยผมเชื่อว่าชีวิตของเราก็จะได้รับสิ่งที่ดีได้รับพระพรอย่างมากมายตามมา และหากคุณผู้ฟังนะครับต้องการอยากจะเรียนรู้เรื่องราวดังกล่าวนี้มากยิ่งขึ้นสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เสียงสันติครับเรามีความยินดีที่จะทำให้คุณผู้ฟังได้เรียนรู้เรื่องดังกล่าวมากยิ่งขึ้นและลึกซึ้งยิ่งขึ้นครับ และวันนี้ขอขอบคุณสำหรับคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการ จนมาถึงในช่วงสุดท้ายหากคุณผู้ฟังต้องการอยากจะแบ่งปันข้อคิดคำหนุนใจดีๆนะครับหรือว่ามีข้อเสนอแนะใดๆเขียนมาได้นะครับที่สื่อมวลชนเสียงสันติทีมงานรอคุณผู้ฟังอยู่ครับนอกจากนี้ทางสื่อมวลชนเสียงสันติยังมีบทเรียนทางไปรษณีย์ที่จะส่งมอบให้คุณผู้ฟัง ซึ่งก็เป็นหนังสือที่มีความหมายต่อชีวิตนะครับและก็มากด้วยคุณค่าทางปัญญาถ้าคุณผู้ฟังได้อ่านแล้วนะครับก็จะรู้สึกอัศจรรย์ใจครับเรียกได้ว่าเป็นมหัศจรรย์แห่งปัญญาก็ว่าได้นะครับหลังจากที่เรียนจบบทเรียนแล้วเราก็มีประกาศนียบัตรมอบให้ด้วยนะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับคุณผู้ฟังสามารถติดต่อและก็เขียนเรื่องราวต่างๆเข้ามาได้ที่สื่อมวลชนเสียงสันติตู้ปนหนึ่งสามหนึ่งปนจเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์ห้าศูนย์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 ครับ หรือที่อีเมล วี โอ พี แอท วอยซ์ออฟพีซ ดอท โอ อาร์ จี โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สอง หก ห้า สี่ คุณผู้ฟังครับทีมงานเสียงสันติของเรามีความยินดีนะครับที่จะมอบของที่ระลึกที่มีความหมายน่ารักน่ารักให้กับทุกๆท่านที่ติดต่อเข้ามาครับ สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการปันลัก Sharing Love แล้วนะครับผมเอ็มนิรันดร์จันทจรพร้อมด้วยทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนครับพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกๆท่านสวัสดีครับ
พระบิดาที่รัก นับตั้งแต่วันนั้น วันที่ลูกเจอวันที่ลูกเกิดขึ้นมาใหม่ ลูกก็ได้ความรัก ที่ไม่สมควรได้รับ มันช่างยิ่งใหญ่เกินถ้อยคำใด อธิบายได้ โอ้ จากวันนั้นมา ก็ได้พบว่าชีวิตลูกเปลี่ยนไปแม้จะเรื่องราวปวดร้าวเสียใจ ลูกก็ยังมีหวังและทนไว้เพราะมีพระองค์ ใกล้ๆโลกที่เคยมืดมนจนท้อใจแต่เกิดแสงสว่างภายในทำให้ลูกเห็นทางข้างหน้า จึงอยากจะขอขอบคุณพระบิดา ที่ทรงตามหาลูกจนเจอ